สำหรับท่านที่มีรถแปลกรถหายากนะครับ และอยากจะขายนะครับ ติดต่อ Car Culture Thailand เลยครับ ช่วงรถดีชี้เป้าจะไปรีวิวรถของท่านให้ โทรมาเลยครับที่ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน ครับ สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับ Lincoln Continental Mark สี่ Lincoln Continental นะครับ ถือว่าเป็นรถระดับท็อปของค่าย Ford Motor นะฮะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ความพิเศษของมันก็คือ ไมล์นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ไมล์เท่านั้นก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล จาก original เลยนะฮะ จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม และเป็นรถที่ไม่เคยถอดนะฮะ ไม่เคยถอดซ่อมรื้อหรือว่าอะไรแบบเป็นเป็นชิ้นๆมาก่อนนะฮะ โอเค จะมีก็แค่ service เครื่องยนต์นะครับ รถคันนี้อยู่เมืองไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ ทะเบียนจะเห็นได้ว่าเนี่ย ทะเบียนคอควายนะฮะ สองคอควายนี่ดั้งเดิมนะครับ Continental เนี่ยนะครับ ถ้าจะเทียบชั้นกันในอเมริกาเนี่ย ก็คือ Cadillac นั่นเองครับ เทียบชั้นกับ Cadillac ได้ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ V แปด เจ็ดจุดห้า ลิตร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โอ้โหฝากระโปรงหนักไหมอาจารย์
หนัก มันจะไม่หนักได้ไงเนี่ยเหล็กแผ่นขนาดนี้นะฮะ
<laughs> อ่า
เครื่องยนต์ V แปด เจ็ดจุดห้า ลิตร นะ หรือว่าที่เราเรียกว่า สี่ร้อยหกสิบ ลูกบาศก์นิ้วนะฮะ
อืม
เครื่องใหญ่ทีเดียว ทรงพลัง ทรงพลัง นี่สเปคนี่ สี่ร้อยหกสิบ ลูกบาศก์นิ้ว V แปด นะครับ น้ำมัน เก้าสิบเอ็ด ออกเทน โอ้โห เบลเลอร์เบลร่าทีเดียว เกียร์ออโต้ สาม speed นะครับ สาม speed ประวัติของรถคันนี้นะครับก็เข้ามาเมืองไทยเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะฮะ คือ คุณยายเจ้าของรถเนี่ยเขาเห็นภาพรถคันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะฮะรถรุ่นนี้เนี่ย สมัยนั้นนะก็คือรถระดับรัฐมนตรีนะฮะ บังเอิญว่าคุณยายแกเห็นลูกรถคันนี้ตอนคุณยายแกสาวๆนะ แกก็บอกลูกลูกแกเนี่ย เฮ้ยสนใจมากเลยให้นำเข้ามาจากอเมริการถคันนี้นำเข้ามาเองนะฮะ ไม่มีตัวแทนนำเข้าในสมัยนั้นนะฮะ นำเข้ามาแล้วก็อยู่เมืองไทยมาแกใช้ก็อยู่ไม่กี่ปีแล้วแกก็เก็บเก็บรักษาอยู่ในสภาพนี้มายี่สิบกว่าปี
อืม
นะครับจนกระทั่งเจ้าของคนปัจจุบันเนี่ย ที่ตามตื้อกันมานานเลยนะ ก็เขาก็ใจอ่อนแล้วก็ขายให้แต่มาวันนี้เนี่ยเจ้าของปัจจุบันเขาก็อยากจะขายแล้ว เดี๋ยวลองลองไปดูกันนะครับว่ามันแจ๋วยังไงบ้าง ไฟหน้าของรถคันนี้นะครับเป็นแบบไฟซ่อนนะฮะ มันจะเป็นหน้ากากนะครับพลิกขึ้นไป เป็นเอกลักษณ์ของรถอเมริกันในยุคนั้นเลยทีเดียวที่รถระดับพรีเมียมเนี่ยต้องใช้ไฟแบบนี้ครับ ส่วนกันชนหน้านี่นะฮะ โอ้โห อย่าชนกับมันนะฮะคุณยับแน่นอนแล้วรถมันอาจจะไม่เป็นไรเลยก็ได้แข็งมากเลยฮะ สุดยอดกระจังหน้านี่ก็โอ้โหแข็งปังเลย ยุคนั้นเขาไม่ใช้พลาสติกกันนะฮะ เหล็กล้วนนะครับ
เหล็ก เหล็กล้วน
รถคันนี้นะครับมีเอกลักษณ์อะไรหลายๆอย่างที่เป็นความ ยุควินเทจนะยุคพวก หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับอันดับแรกเลยนะครับ หลังคาเนี่ยหุ้มด้วยไวนิลนะฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับรถเปิดประทุนสมัยก่อนนะฮะ
อืม
หน้าต่างตรงนี้เนี่ยมีไว้สำหรับให้คนนั่งหลังเนี่ยได้อย่างพอจะมี มีช่องแสงมีอะไรบ้างนะฮะเขาเรียกว่ากระจกโอเปร่านะฮะ ก็จะมีการแกะสลักเป็นโลโก้ลินคอล์นอยู่ด้านในสวยงามมาก นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือการ ทำที่เขาเรียกว่า pinstripe นะครับ pinstripe เนี่ยไม่ได้ไปเอาสติกเกอร์มาแปะอยู่ข้างนอกนะฮะ นี่เป็นพู่กันนะครับ
โอ้โห
เขียนเอานะจากหัวจะหลดท้ายนะครับ เป็นงานแบบงาน custom นะฮะ
อ่าฮะ
เป็นสีเขียวนะครับไล่จากหัวจรดท้ายอยู่ใต้เคลือบนะครับอยู่ใต้แลกเกอร์นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่ลอกนะครับ
อยู่ใต้ไลฟ์เกอร์
เนี่ยหัวจรดท้ายเลย
อ๋อ
เสียไปนี่ไม่รู้ซ่อมไงเลยนะฮะ
บอกแล้วว่าไม่เคยทำสี
ไม่ทำสีทำสีนี่ทำกลับไม่ได้นะฮะ เรื่องคงสังเกตแล้วนะครับว่าวันนี้เรามากับเสื้อใหม่นะฮะ เสื้อของเราตัวนี้เป็นเสื้อพิเศษของ Car Culture Thailand นะครับ ทำมาในจำนวนจำกัด Limited Edition มองไกลๆอาจจะไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับ มองไปใกล้ๆครับ
โอ้โห นี่มันยี่ห้อรถ
ใช่แล้วมันจะเป็นยี่ห้อรถ
นี
รวมๆกันนะครั่บ
Design by Car Culture Thailand อ่า
อ่าหาให้เจอนะครับว่า รถยี่ห้อของท่านอยู่ตรงไหนและ Car Culture Thailand อยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ อ่า
สนใจนะครับสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ของ Car Culture Thailand ได้เลยนะครับ Inbox เข้ามาเดี๋ยวกูจัดการส่งให้ครับ
คร
ตัวัละ
บ
สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
ครับผม
ค่าส่งนะครับหนึ่งตัวนะครับสี่สิบ บาทครับ
โอเค
สองตัวส่งฟรี
อ่า สองตัวส่งฟรี
มีสีดำและสีขาวครับ
ครับ
โอเคนะครับสั่งมาเลยครับ ในเรื่องของการตกแต่งภายในนะครับรถคันนี้เนี่ยภายในกับภายนอกเนี่ยสี match กันนะครับก็คือสีเขียวนะฮะข้างนอกก็เป็นสีเขียวมรกตข้างในก็เป็นสีเขียวมรกตนะครับ เบาะนะครับเบาะเดิมไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะฮะเป็นผ้าเดิมจากโรงงานนะฮะผ้าบูทุกอย่างยังเป็นผ้าเดิมอยู่ ก็โอเคอาจจะมีรอยโดน หนูแทะบ้าง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้สาหัสสากรรจ์อะไรนะฮะไม่รู้จะหาผ้าที่ไหนนะที่จะเป็นผ้า original แบบนี้นะ เป็นผมนะผมไม่ซ่อมหรอกผมเก็บไว้สภาพนี้ เจ๋งสุดแล้ว เพราะว่าเป็นรถที่ดั้งเดิมจริงๆไม่เคยซ่อมนะครับไม่เคย ไปลอกสีไม่เคยพ่นสีใหม่ไม่เคยทำอะไรใหม่เลยสภาพยังไงสภาพอย่างนั้นเยี่ยมมากครับคันนี้หายากจริงมาดูนะครับรถไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยถอดประตูไม่เคยแต่งทำสีนะฮะเวลาปิดประตูเนี่ยเสียงมันกริบมาก ปิดเบาๆ
โอ้โห very good
คันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้วนะฮะแต่เบาะไฟฟ้าเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเรามาดูกัน นะเบาะเนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้
อ๋อ
สมบูรณ์แบบนะฮะ อันนี้ กระดก
กระดกได้ด้วย
นี่ยกขึ้น เตี้ยลง ยังได้อยู่เลยนะฮะแน่นอนครับมีเบาะไฟฟ้าแล้วก็ต้องมีกระจกไฟฟ้านะครับอันนี้บานหลังนะฮะ อ่า
แค่นี้ฮะ
อ๋อได้แค่นี้ฮะอ๋อ
เอาไว้คล้ายๆกับสูบบุหรี่เมื่อก่อน
อ๋อยุคนั้นนะครับก็เป็นยุคที่คนเนี่ยยังสูบบุหรี่ก็อยู่นะฮะ ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ เราอาจจะงงว่าเฮ้ยมันอยู่สุดประตูเลยแล้วคนขับจะจุดยังไงเขาไว้คนนั่งข้างหลังครับ
อ่า
นั่งหลังก็ดูดบุหรี่ได้ นะนี่ เปิดเปาะขึ้นมา พวกนี้เนี่ยสมัยนี้เนี่ยเป็นพลาสติกนะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นโลหะครับ แตรรถคันนี้นะครับไม่ได้อยู่ตรงปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มตรงนี้เนี่ยมันคือ Cruise Control นะครับ แตรเนี่ยต้องก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย แตรอยู่ที่ขอบพวงมาลัยฮะกดปุ่มอย่างนี้นะฮะ แปลกประหลาดมาก แต่เวลาขับไปเนี่ยแรงกดเราไม่พอนะฮะต้องใช้นิ้วโป้งดันนะฮะมันถึงจะร้องนะครับ นะ มี Cruise Control ด้วยแต่ผมไม่แนะนำให้ลองใช้นะฮะเดี๋ยวมันไม่ยอมปลดนะชิบหายเลยนะฮะ แอร์นะครับรถคันนี้ก็แอร์เย็นฉ่ำนะฮะมีช่องแอร์สี่ช่องด้านหน้านะครับของคนขับก็อยู่ในครอบตรงนี้นะฮะและส่วนของคนนั่งก็แยกไปเป็นอีกครอบหนึ่งต่างหากนะครับก็เย็นฉ่ำดีสมเป็นรถอเมริกันครับ รถคันนี้นะครับเป็น edition พิเศษนะฮะคือเป็น Cartier Edition เป็นรุ่นพิเศษของ Cartier นะฮะช่างทำอัญมณีจากฝรั่งเศสนะฮะ มาดูตัวดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกานะนาฬิกาเนี่ยจะเป็นตัวเลขโรมันแล้วก็มีคำว่า Cartier ครับ เป็นความพิเศษของรถในรุ่นนี้โดยเฉพาะนะฮะ ส่วนท้ายรถนะครับก็เปิดจากในรถนี่นะฮะ มีปุ่มนะฮะเนี่ยกดตรงนี้นะฮะ อ่าท้ายรถก็เปิดครับ นี่ ท้ายรถใหญ่นะผมดูแล้วเนี่ย สามศพครับ ใส่ได้แน่นอนนะฮะ เปิดจากในรถได้เลย เป็นความหรูหรา นะปิดง่ายนะครับปิดชึบเดียวเลยคนอาจจะคิดเอ๊ะทำไมต้องมีไอ้ซุ้มตรงนี้ อันนี้เป็นการจำลองนะครับภาพของรถในอดีตที่มียางอะไหล่อยู่ท้ายรถนะครับ คือลินคอล์นนี่ก็เป็นแบรนด์เก่าแก่ของอเมริกาเหมือนกันนะ ลินคอล์นคือรถยนต์ที่ ประธานาธิบดี เจ เอฟ เค โดนยิงนะครับ แล้วก็ลินคอล์นก็คือชื่อของประธานาธิบดีอเมริกันคนที่มีชื่อเสียงก็คือคนที่ประกาศเลิกทาสนั่นเองครับ
อืม
Lincoln Continental Mark Four คันนี้นะครับเป็นรถสองประตูนะครับ มีสี่ที่นั่งนะแต่ที่นั่งหลังเนี่ย ก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับเวลาจะขึ้นเนี่ยต้องเอาเท้าดันนี่นะฮะมีกลไก นะ
อ๋อเดี๋ยว
ก็ใหญ่โตโอรานไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวกูเข้าไปนั่งให้ดูไหม
อ่ากูก็ไปนั่งดูหน่อย
อ่า โอ้โห สบายมาก
กว้างนะครับแต่ติดเข่านะฮะ
อ่านิดนึง ออกสะดวก ถึงแม้ว่าจะดูว่าหลังคามันจะเตี้ยนะแต่มันเข้าออกได้ง่ายเลยสบาย แล้วก็ที่สำคัญไม่ติดพุงด้วยนี่อ่า <laughs> ห่างๆเลย
ขาถึงไหมฮะ
โอ้สบายนอนขับเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับรถคันนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติอยู่ที่มือนะฮะ
อ่า
ไม่เคยขับเหมือนกันนะฮะเกียร์แบบนี้
เออ
อ๋อแต่ก่อนออกนะฮะเพราะว่าคนดูหลายคนเนี่ยเป็นคนดีนะครับ
อ่า
รถเรามี seat belt นะครับนี่คาดอยู่ที่เอวนี่นะครับจริงๆมีสามจุดมีอีกเส้นหนึ่งแต่ผมว่าแค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วนะฮะ
นี่อยู่ที่พุง อ่า อ่า
เพราะถ้าไม่คาดนะครับรถรุ่นนี้มันร้องนะครับ
เออ
มัน safety ตั้งแต่ยุค seventy เลยนะฮะโอเคเราไปกันเลยครับ
อ่า
อ่านี่อันแรกนี่เป็น R นะฮะ N D R ไปปุ๊บอะไรเบาหวิวเลยครับ
อ่า พ้นไหมพ้นไหม
หน้ารถมันยาวแล้วกัน
<laughs> พ้นไหม
โอ้แรงโอเคเลย
อ๋อ
เบาๆ
effortless
ให้พอร์ตเลสจริงๆแต่กูต้องช่วยมองด้าน
อ่าแต่เป็น
<laughs> ด้านขวานะฮะ
เป็นโมโนสเปเชียลนะครับ
โอ้โห มีกระจกมองข้างอยู่ฝั่งเดียวนะฮะ
โอ้ ย
แล้วแม่งเสือพวงมาลัยซ้ายนะฮะ แม่ จริงๆเลยเชียวโอ้โห
การลอง
พวงมาลัยเบาเหลือเกินน่ะ
อ่า เนี่ยฮะลองลองลองเข้าช่องหลักจากทางนี้นะฮะ อ่า
โอ้ยคันใหญ่เหลือเกินคุณครับโอ้ยพวงมาลัยเบาชิบหายเลยครับ
<laughs>
พวงมาลัยนี่ควงด้วยนิ้วก้อยนะฮะ
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
มองไม่เห็นเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยเบาๆเลย
อ่าโอ้โห
โอ
ไม่รู้เลน้อยู่ตรงไหนเลย
ย โอ้ยตายโอ้ยตายพวงมาลัยนี่ โอ้ยนี่คือรถอเมริกันยุคคลาสสิกจริงๆพวงมาลัยเบาชิบหายเลยครับ
<laughs> โอ้โห ผมว่าอาจารย์ต้องมองจากตรงนี้เอาอ่ะ
ว้าว Time Machine ชัดๆ
เออ
โอ้โห รถคันนี้เนี่ยเจ้าของก็บอกว่า เขาทำหม้อน้ำแล้วนะครับปรับหม้อน้ำให้มัน สู้อากาศเมืองไทยได้แล้วนะฮะ
อ่า
จริงๆรถอเมริกันเนี่ย ดีไซน์มาวิ่งในตอนออกกลางได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
อ่า
เพราะเขารู้แล้วนั่นคือบ้านเกิดนะบ่อน้ำมัน
เออ
<laughs> โอ้ย โอ้ยตาเร่งดี
โอ้ย เฮ้ยมันดึงอ่ะ
โอ้โหนุ่มๆเลย
โอ้โห
เบาๆเลยครับ เบาๆเลยนะฮะแต่เบาๆ ขับแบบผู้ดีนะฮะ
ไม่รู้จะชิดตรงไหนเลยอ่ะรถมันใหญ่กว่าเลนอ่ะ
ผมใช่ครับมันตอนที่มองอยู่นี่รถมันล้นเลนนะฮะ
เออรถมันใหญ่กว่าเลนอ่ะไม่รู้จะชิดข้างไหนดีอ่ะ
โอ้โห ใหญ่ชิบหายเลยคุณครับ
อืมถ้าอยากขับให้คนหลบต้องขับคันเนี้ย
เกรงใจนะฮะขับแล้วเกรงใจ
เออ
โอ้ รถพวกนี้นะสมัยนั้นไม่มี อุโมงค์เกียร์นะฮะเพราะฉะนั้นนั่งตรงกลางได้อีกคนหนึ่ง
อือหือ ใช่
นะ
อืมนี่ทำกิจกรรมสบายเลยนะเนี่ย
กิจกรรมทางเพจนะ
เอ้ย หมายถึงว่ากินข้องกินข้าวปิกนงปิกนิกเนี่ย
อ๋อ คนอเมริกันเขาไม่กินข้าวนะ หรือกิน
กินตับเหรอครับ
<laughs> กินตับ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 นะตับบดอะไรพวกนี้ฮะ
<laughs>
โอ้โหวงอะไรวงเล็กนิดเดียวนะ
อ่า
เนี่ย ทางนิ้วโป้งทางนิ้วโป้ง
เออ
เบามาก
มาสุดนี่ มีรถไหมครับ
ไม่มีครับไป
อ่า โอ้โหเหมือนขับเรือ <laughs> เหมือนขับสปีดโบ๊ทอ่ะ <laughs> โอ้
อืม
โอ้โห
ได้อารมณ์มากเลยนะขับรถคันนี้นะ
โอ้
คือเอาจริงอะรถคันนี้ไปเก็บเล็กๆน้อยๆอะได้นะ
อืม
ว่ารวมๆถือว่าแจ๋ว
ใช่
กำลังเครื่องนี่ถือว่าสมบูรณ์เลยนะ ไม่น่าแปลกใจนะรถวิ่งไปหมื่นหกพันโลเองฮะเหมือนรถใหม่เลยฮะเครื่องกำลังเครื่องนะ
อืม
มันขับโก้จริงๆเบาแล้วไม่ต้องใช้แรงเลยครับ
อ๋อ effortless to drive
อ่ะสนนราคารถคันนี้นะครับ Lincoln Continental Mark สี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ไม่เคยถอด
Cartier Edition ไม่เคยถอด
อ่า
ไม่เคยบูรณะนะฮะสภาพเดิมเดิม
ไม่เคยทำสีอ่า
เดิมเดิม
ไม่มีแตกเลยเนี่ยคอนโซลเนี่ย
ใช่ จอดในร่มนะครับ ยางขอบประตูอยู่ครบ
เกจใช้ได้ทุกอัน
ใช้ได้ทุกตัวนะฮะอ่า
อ่า
เจ้าของเขาขอนะครับสามล้านหกแสนบาทครับ
คุ้ม
สภาพนี้นะ บอกเลยว่าไม่ต้องไปบูรณะแล้ว ใช้ได้เลย
คุ้มบอกเลยคุ้มมาก
ใช้ได้เลย ไม่ต้องบูรณะ เก็บไว้ทั้งที่มันขาดขาดอย่างเงี้ยเบาะมันขาดนิดหน่อย เก็บไว้ทั้งอย่างเงี้ย เพราะว่านี่คือของแท้ครับ
ครับ
ผ้าตัวนี้หาใหม่ไม่ได้แล้วนะ นี่ original Time Machine
อ๋อ ครับ
ถ้าสนใจนะครับสามล้านหกแสนบาทนะครับ ติดต่อมาที่นะครับที่ที่ผมนะฮะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม สองสองเจ็ดเก้าพัน
สองสองเจ็ดเก้าพันอ่า
อ่าแหมทำไมต้องได้อะ
อ่าก็โทรบ่อย <laughs> โทรบ่อย
ดูบ่อยฮะ พอโตบ่อยฮะ โอเคครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วง
<laughs> รถดีชี้เป้า
นะฮะได้ใหม่แล้วครับในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ สัปดาห์นี้ผมและกูหนอนนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับ
ครับผม
พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ